ทหารเรือรายงานตัว
จ๋า
หมายเลข28ครับ โอ้หนวดหมีผู้ที่ใช้ดนตรีตกใจว่ะ มันเหมือนระดมพลนะเนี่ย
เดี๋ยว หัวใจจะวาย
หัวใจจะวาย
และ2ตัวสุดท้ายนะคะที่จะได้ผ่านเข้ารอบนะคะได้แก่โคหมายเลข อะไร หมายเลข1ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะที่ได้ผ่านเข้ารอบนะคะในรอบ10ตัวสุดท้ายได้แก่โคมหมายเลข 4ค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของโคแล้วก็แม่โคทุกตัวนะคะที่ส่งโคเข้าประกวดกับเราหวังว่าปีหน้าเราจะได้รับความร่วมมือกับท่านเช่นนี้อีกนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะ
เดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะหมายเลขโค อายุไม่เกิน20 เดือนนะฮะที่ได้เข้ารอบได้แก่โคหมายเลข1นะฮะโคหมายเลข2โคหมายเลข4โคหมายเลข5โคหมายเลข7โคหมายเลข12โคหมายเลข15
โคหมายเลข26นะคะหมายเลข28และหมายเลข29ค่ะ
29ครับ 10 ตัวด้วยกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะปรบมือดังๆให้กับแม่โคที่ผ่านเข้ารอบและแม่โคที่เข้าร่วมประกวดนะคะตอนนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่สนามจัดแม่โคอีกสักครั้งนะคะตอนนี้เราอยู่ในรอบ